โอ้โห พี่แผ่นดินขี่บัสค่ะ
ไปแล้ว
แล้วว้ายคุณยาย ว้าวบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย
เดี๋ยวนะ นะบ๊ายบาย ว้าว ขับบัสเหรอคะ จะไปไหนครับ school bus เหรอ No อันนี้ dining car ว้าว น้องคุณดาวจับดีๆนะคะ
จับดีๆนะคะบังข้าวไปด้วยขับรถไปด้วย
บ๊ายบาย เอาบ๊ายบาย
ดีๆขับ ฮะ
บ๊ายบาย อันนั้นนั่น ว้าว โอ้รถเท่มาก บ๊ายบาย
โอ้นั่งสบายไหมครับ
คุณแม่นั่งด้วยได้ไหม
นั่งสบายขับดีๆค่ะขับดีๆนะครับ
คุณแม่นั่งด้วยได้ไหม
ขับดีครับพี่แผ่นดินอ่ะอ่ะ ว้าว แผ่นดินขับรถดีๆนะครับพี่แผ่นดินขับรถดีๆนะครับ ขับบัสดีๆนะครับ ว้าว ขับรถดีๆนะครับบ๊ายบาย โอ้ อ๋อ ว้าว ขับรถสนุกเลยครับ อ่า เออ <laughs> น้องกินข้าวไปด้วยเดี๋ยวนั่งนั่งรถกินข้าวไปด้วยน้องกินข้าวไปด้วยค่ะ อ๋อ เอ้าไม่มีใครขับรถเลย ไม่มีใครขับรถเลยใครขับรถครับนะ ไม่มีใครขับรถเลยระวังอันตรายนะครับ อันตรายนะครับไม่มีใครขับรถเลยครับ โอ้ อันตรายเลยพี่แผ่นดินขับรถเนี่ยครับจับพวงมาลัยด้วยลูก เออ ว้าว ขับไปเรื่อยๆลูกขับไปเรื่อยๆเลยถึงไหนแล้วนะ ถึงไหนแล้ว บีบแตรด้วยบีบแตรด้วย เอาคุณแม่ลงก่อนได้ยังไงครับเนี่ย เออแม่ลงแล้วอ่ะไป ไปต่อนะครับ ไปส่งน้องใช่ไหมครับทีนี้ไปส่งพื้นดาอามัวเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย เลี้ยวขวา อ่าเลี้ยวซ้าย ว้าวอ่ะถึงแล้ว ถึงสถานีแล้วนะครับ อ่า โอ้น้องมาขับแล้ว ถึงสถานีแล้วน้องมาขับแทนละ น้องมาขับแทนแล้วค่ะ อ่ะ ขับเลยค่ะ โอ้ น้องขับแทนแล้วนะคะ น้องผืนดาวขับแทนแล้วค่ะ โอ้โห เดิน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  สนุกเลย อ่ะอ้ำไปด้วยมัมไปด้วยขับรถไปด้วย อ้ำไปด้วยขับรถไปด้วย เอาแล้วนะครับ ไปแล้ว ยิงเลยครับพี่หนึ่งครับ ยิงเลย โอ้โหยิงเป็ดเป็ด ยิงเป็ดเป็ดครับ ยิงเป็ดเป็ด อือหือยิงเป็ดเข้าไปแล้วครับ โอ้โห เป็ดหมุนแล้วครับ เป็ดหัวหมุนแล้ว โอ้โห เป็ดเข้าไปแล้ว ยิงเป็ดเข้าไปเลยครับ ยิงเป็ดครับดู
โอ้ยเป็ดเข้าไป
โอ้โห
ไม่เอามือจับครับ
ยิงเป็ดไปแล้วนะครับ คุณแม่ครับ
เอายิงเข้าไปยิงเข้าไป
โอ้แม่ลุ้นครับ แม่ลุ้น คุณแม่ลุ้นพี่ไปจะยิงยิงเลยครับ โอ้ยิงเป็ดเป็ดเข้าไปแล้ว ยิงเข้าไหม ยิงเข้าไหมครับ โอ้โห ยิงเข้าไปแล้ว
เป็ดค่ะคุณน้า
คุณน้าพี่แผ่นดินยิงเป็ดค่ะ ว้าว ไปแล้วยิงไปแล้ว ยิงเข้าไป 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 เข้าไปแล้ว เข้าไปแล้ว <laughs> ยิงเข้าไปแล้ว ยิงเข้าไปแล้ว ยิงเข้าไปเยอะเลย ยิงเข้าไปเยอะเลย ดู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 โอ้โห ตั้งใจมากครับ ตั้งใจมาก
เรามาดูเป็ดค่ะ
ไปแล้ว โอ้ยิงเข้าไปเท่าไหร่แล้วเนี่ย เท่าไหร่แล้วครับ
ขอห้าสิบห้าแล้ว
โอ้สกอร์ห้าสิบห้าแล้วลูก พี่ไปยิงเลยครับ คุณแม่ลุ้นนะครับ คุณแม่ลุ้นเลย ไปแล้ว โอ้ หยอดยังลูก เอาแล้ว พร้อมแล้ว ready Are you ready? ไป two one ready go ไปแล้วไปเลยไปเลย โอ้ โค้งเอาเหรียญลูกโค้งเอาเหรียญ โค้ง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  โอ้ โอ้ โอ้โห สุดยอดเลยโอ้ได้กี่เหรียญแล้วได้กี่เหรียญแล้วไปเลยครับ อื อ เออไปเร็วออกมาออกมามาติดแล้วติดแล้วติดแล้ว หักออกมาเลี้ยวออกมาเลี้ยวออกมา เลี้ยวออกมาครับเลี้ยวออกมาโอ้โห เลี้ยวออกมาครับ ไปแล้วไปเลยครับไปเลย โอ้โห
โอ้ยพ่อขับ หนูหายไปไหนแล้ว โอ้โหโอ้โหพ่อขับแล้วแผ่นดิน โอ้ โอ้พ่อไม่ได้เหรียญเลยพ่อซิกแซกดิ เห็นแล้วค่ะ โอ้โห
มาแล้วครับ พี่ดินหยอดเหรียญแล้วครับ อ่าไปเลย ไปแล้วอ่ะจับดีๆนะคะ มาแล้วค่ะ โอ้โหมาแล้วค่ะ โอ้โห ไม่ <laughs> ปล่อยไม่ได้นะคะ จับจับ อ่า อ่าไปหาคุณแม่ค่ะ <laughs> ปล่อยหนูไม่ได้ค่ะ ใช่ บ๊ายบาย อ่าคุณพ่อปล่อยหนูไม่ได้นะคะ คุณพ่อกลัวหนูตกค่ะ อ่าแม่จับจับหนูต่อเลยค่ะ อ่า อะไรค่ะ <laughs> พ่อกลัวหนูตกค่ะ อ๋อ อู้เสียงม้าร้อง เสียงม้าร้องค่ะเดี๋ยวแม่เวียนหัวแม่ไปยืนแต่ละจุดกับพ่อนะ ถ้าเดินได้ก็เดิน เอาแล้วค่ะคุณแม่ บ๊ายบายคุณดาวคะไอ้เอาหมดแล้วเหรอคะ ขึ้นไหมคะขึ้นไหมครับขึ้นด้วยกันแล้วขึ้นด้วยกันแล้ว เนี่ยเนี่ยเนี่ยให้น้องขึ้นด้วย ให้น้องขึ้นด้วยขึ้นเลยค่ะ อ่าขึ้นเลยค่ะขึ้นเลยค่ะขึ้นเลยค่ะแล้วขึ้นเลยค่ะ ขึ้นได้นะคะ <laughs> ขึ้นได้ค่ะ มาแล้ว
โอ้ยแม่เวียนหัวแล้วค่ะ
<laughs> ออกแล้วว่าแม่จะเวียนหัว บอกแล้วว่าคุณแม่จะเวียนหัว อ่า อ่า ปล่อยลูกก็ได้แม่เดี๋ยวพ่อจับด้านนี้ เอาเอาหมูปิ้งให้ลูกกินหน่อยลูกจะกินลูกจะกิน อ่ะอ่ะ ไปเดินไปด้วยกันค่ะ คุณพ่อเดินไปกับหนูนะคะ ผืนดาว <laughs> เอาละ อ้าวจบแล้วมา มาจบแล้วค่ะ จบแล้วค่ะ แล้วหนูจะเดินไปไหนคะ หนูจะเดินไปไหนคะ โอเคป่ะเดินไปเลย อ๋อหนูจะขึ้นอันนี้เหรอคะ ฮะ ฮะหนูจะขึ้นอันนี้นะคะโอเคอ่ะอ่ะอ่ะ อึ๊บอึ๊บอ่า อ่า อ่าขับเลยค่ะ ขับเลยค่ะ ว้าวหนุนพี่คดีอยู่ข้างหลังเลยนะ พี่เป็นฟิชชิ่งเลยลูก <laughs> เดวเดวเดวดาเดเดวเดวเดว อืม ว้าว อ่า
อุ้ย
ฮะเอ้าไม่บอกก็เหลือ <laughs> ออกมา อืม คุณจะได้อะไรครับ อือหือ อ๋อนวดนวดสนุกสนานวันหยุด สนุกสนานวันหยุดครับ เล่นอะไรกัน <laughs> เล่นไปเรื่อยเลยกันเลย มันใช่ของตีกลองนะลูกนะ ไม่ใช่ที่ตีกลองนะครับ อืมอืม ของเล่นที่แฟชั่นไอแลนด์ของเล่นเยอะมากเลย
เด็กๆจ๋าด้านในนะคะ เราเล่นรวมกัน
พาเด็กๆมาเล่นกันนะครับ
เพื่อความปลอดภัยของตัวน้องเอง
มีบ้านบอลด้วยนะครับ
ไม่เล่นกันแรงไม่เล่นต่อสู้กันนะคะเดี๋ยวพลาดดูหน้าโดนตากันแล้วเจ็บนะคะ
ไปนู่นแล้ว
เอาตีเร็ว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 โอ้มาแล้วมาแล้วมาแล้วตีตีตี โอ้โหโอ้โหโอ้โหเก่งมาก โอ้โหเก่งมาก ตีเลยตีเลยเอาใช้ที่ตีไม่ใช้มือเดี๋ยวเจ็บครับมาเร็ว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 ตีเร็วเร็ว อันนี้ตรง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 นี้ตีตีตีไม่เอาไม่ใช้มือเขาเจ็บ โอเคโอเค ตีตีตีเร็ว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  ไอ้ดินตีไม่งั้นแม่ไม่ให้เล่นนะ โอ้ยจะเอ๋จะเอ๋มันไม่จะช่วยตีแผ่นดินตีตีเร็วๆเฮ้ย หมดเวลาแล้วยังเนี่ย หมดเวลาแล้ว หมดแล้วมันไม่ออกแล้วลูก
ไปเดินไปหา